สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ นนทิยาค่ะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเน วันนี้นะคะ ครูจะมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของอักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับสอง ตอนที่เก้านะคะ ยังอยู่ในหมวดของ สัญลักษณ์จุดย่อตามหลังพยัญชนะต้นนะคะ เป็นหมู่เป็นเรื่องของการใช้สระเอีย วรรณยุกต์ และตัวสะกดค่ะ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่ไม่ทันในในตอนที่หนึ่งถึงตอนที่แปด ก็ไปย้อนหลังฟังได้นะคะ ในวันนี้เป็นตอนที่เก้าแล้วนะ อ่า เริ่มเลยค่ะ จุดสี่สระเอีย สระเอียไม้เอกงองู จุดห้าสระเอีย สระเอียไม้โทงองู จุดหกสระเอีย สระเอียไม้เอกนอหนู สี่ห้าสระเอีย สระเอียไม้โทนอหนู ห้าหกสระเอีย สระเอียไม้เอกมอม้า สี่ห้าหกสระเอีย สระเอียไม้เอกวอแหวน และสามห้าหกสระเอีย สระเอียไม้โทวอแหวน อันนี้ก็จะมีครบทั้งเจ็ดตัวเลยนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่างคำกันค่ะ จุดสี่สระเอียนะคะ ก็เช่นคำว่าเที่ยงวันนะคะ เราก็จะเขียนเป็นทอทหารจุดสี่สระเอีย วันก็คือห้าหกวอแหวนนะคะ ต่อมา จุดห้าสระเอีย ก็เช่นคำว่าเลี้ยงนะคะ ก็คือลอลิงจุดห้าสระเอียนะคะ ต่อมาค่ะ จุดหกสระเอีย เช่นคำว่า เปลี่ยนค่ะ ก็คือปอปลาลอลิง จุดหกสระเอียค่ะ แล้วก็สี่ห้าสระเอีย เช่นคำว่า เพี้ยนนะคะ พอพานสี่ห้าสระเอียค่ะ ต่อมาห้าหกสระเอีย เช่นคำว่าเอี่ยม ก็อย่างเช่นออ่างห้าหกสระเอีย ต่อมา สี่ห้าหกสระเอีย เช่นคำว่า เกี่ยวนะคะกอไก่สี่ห้าหกสระเอีย และ สามห้าหกสระเอีย เช่นคำว่าเบี้ยวนะคะ ก็บอใบไม้สามห้าหกสระเอียนะคะ ก็ ช่วงหลังๆมานักเรียนก็อาจจะสังเกตว่าบางทีในหมวดนี้นะคะ สัญลักษณ์จุดย่อตามหลังพยัญชนะต้นครูไม่ค่อยได้บอกคำเต็ม เพราะด้วยความว่าบอกในส่วนของการว่าแต่ละตัวย่ออะไรแล้วก็ น่าจะพอเทียบกันได้นะคะ เช่นคำว่าเกี่ยวเมื่อสักครู่ค่ะกอไก่สี่ห้าหกสระเอีย ก็คือกอไก่สระเอียไม้เอกวอแหวน เพราะว่าสี่ห้าหกสระเอียก็คือสระเอียไม้เอกวอแหวนนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาทวนอีกทีนึงนะคะ จุดสี่สระเอีย สระเอียไม้เอกงองู จุดห้าสระเอีย สระเอียไม้โทงองู จุดหกสระเอีย สระเอียไม้เอกนอหนู สี่ห้าสระเอียสระเอียไม้โทนอหนูห้าหกสระเอียสระเอียไม้เอกมอม้าสี่ห้าหกสระเอียสระเอียไม้เอกวอแหวนสามห้าหกสระเอียสระเอียไม้โทวอแหวนค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับอักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับ สอง ตอนที่ เก้า นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเรื่องน่ารู้กับครูเนให้ครูเนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ